ChatGPT คือ AI แชทบอทอัจฉริยะที่ถามอะไรก็ตอบได้ ที่เปิดให้คนทั่วไปได้ใช้งานแบบฟรีๆ จึงเป็นกระแสที่ยิ่งใหญ่มากๆ จนหลายคนอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมัน ในบทความนี้เราจะพาไปทำความรู้จักระบบ ChatGPT ตั้งแต่ต้นจนจบ เริ่มตั้งแต่ ChatGPT คืออะไร เทคโนโลยีเบื้องหลังและการทำงานของระบบรวมไปถึงวิธีการใช้งานและวิธีการเขียนพร้อมให้มีประสิทธิภาพพร้อมไอเดียการนำ ChatGPT มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อพูดถึง AI หลาย ๆ คนในที่นี้อาจเคยใฝ่ฝันอยากมีหุ่นยนต์ที่สามารถพูดคุยกับเราได้เหมือนเป็นมนุษย์จริง ๆ เหมือนในหนังที่เราเคยดูกันทุกวันนี้ความฝันนั้นไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว เพราะ ChatGPT นี้เป็นเหมือนร่างแรกของเจ้าหุ่นยนต์ที่ใครต่างเคยใฝ่ฝันนั่นเอง ดังนั้นทุกคนควรจะรู้จักเทคโนโลยีนี้ไว้ เพื่อไม่ให้ตกยุคตกเทรนด์ คำว่า ChatGPT ย่อมาจากคำว่า Chat Generative Pre-trained Transformer โดยการนำคำว่า Chat ที่แปลว่าการพูดคุยมารวมกับคำว่า ซึ่งคำว่า Generative ในที่นี้เป็นการบอกถึงความสามารถของเจ้า AI ตัวนี้ที่สามารถสร้างเนื้อหาใหม่ขึ้นมาได้ ส่วนคำว่า Pre-trained Transformer นั้นคือเทคนิคในการสร้างและฝึกสอน ChatGPT ขึ้นมาเป็นเทคนิคที่ทำให้ AI เข้าใจรูปแบบและความสัมพันธ์ของข้อมูล หลายคนอาจสงสัยว่าเจ้า ChatGPT ที่สามารถตอบกลับให้เป็นธรรมชาติแบบมนุษย์ได้ มันสื่อสารกับผู้ใช้งานโดยวิธีใด หรือ ChatGPT ทำงานยังไงนะ จริงๆ แล้วเบื้องหลังการตอบกลับของ ChatGPT นั้นมาจากการดาคำถัดไปในประโยคซึ่งเป็นการเดาที่มีหลักการ เพราะมันได้รับการฝึกสอนจากข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งมีมากขนาดที่คุณนึกไม่ถึง ถ้านึกไม่ออกว่ามันมากขนาดไหนให้ลองนึกเว็บไซต์วิกิพีเดียที่มีข้อมูลแทบจะทุกอย่างอยู่ในนั้น แต่จริงๆ ข้อมูลในวิกิพีเดียนั้นอาจไม่ถึง 1%ของข้อมูลที่เจ้า ChatGPT นั้นได้เรียนรู้ด้วยซ้ำ วิธีสมัครและการเข้าใช้งาน ChatGPT อ่านมาถึงตรงนี้หลายๆ คนน่าจะอยากลองใช้ ChatGPT กันแล้ว เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนสามารถลองเปิดเล่นกันไปได้พร้อมกับการอ่านบทความนี้ไปด้วยเลย โดยวิธีการสมัครสมาชิกและการเข้าใช้งานสามารถดูได้ตามหัวข้อด้านล่างเลย วิธีการสมัครใช้งาน ChatGPT การสมัคร ChatGPT นั้นเบื้องต้นสามารถทำได้ฟรีและง่ายมากๆเพียง 3 ขั้นตอน 1. เข้าหน้าเว็บ OpenAI เพื่อสมัครสมาชิกโดยสามารถผูกกับ Gmail Microsoft หรือจะ Apple Account ก็ได้ ในรูปตัวอย่างจะเป็นการผูกกับบัญชี Gmail กรอกข้อมูลชื่อนามสกุลวันเกิด กรอกเบอร์โทรศัพท์และรอรับ SMS เพื่อยืนยันตัวตนแล้วเข้าใช้งานได้เลย วิธีการเข้าใช้งาน ChatGPT หลังจากสมัครสมาชิกเรียบร้อยสามารถเข้าใช้งานได้ทันที โดยการเข้าใช้งานให้เข้าไปที่ https://chat.openai.com/ จากนั้นสามารถพิมพ์คำถามหรือพูดคุยได้ที่ช่องแชทด้านล่าง 2 เมื่อเรากดส่งคำถามไป ChatGPT ก็จะตอบกลับมา โดยเราสามารถให้คำแนะนำคำตอบของมันได้ สามารถกดแชร์ผลลัพธ์ไปให้เพื่อนๆต่อได้ด้วย และถ้าต้องการสร้างแชทใหม่ ควรสร้างใหม่เมื่อเปลี่ยนหัวข้อการพูดคุย ให้กดบวก New Chat 3. นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าการใช้งานได้ด้วย เมื่อกดแล้วจะมีเมนูแสดง 3 หัวข้อคือ Custom Instruction Setting และ Logout โดยสำหรับส่วน Custom Instruction เป็นส่วนที่เราสามารถบอกข้อมูลของเราเบื้องต้นไว้ก่อนได้ เพื่อให้ ChatGPT เข้าใจบริบทของเรามากยิ่งขึ้น และจะตอบกลับเราได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น